วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ที่พระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่พระโกสัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงพร้อมด้วยนายปัญจพัฒน์สิริกรวัฒนกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ไวยาวัจกรพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาศาสนการพสกนิกรชาวตำบลป่าแดงและตำบลช่อแฮ ร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อเป็นการร่วมใจแสดงความจงรักภักดี และร่วมถวายพระพรชัยมงคลของคณะศรัทธาวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง โดยประธานฝ่ายฆราวาสได้นำเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล และนำเจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศล ขอให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน จังหวัดแพร่ปั้นแกนนำเยาวชนร่วมสร้างชุมชนเข้มแข็งต้านยาเสพติดผ่านโครงการยุวสิงห์มหาดไทย นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเยาวชนซึ่งเป็นพลังสำคัญของชาติ จังหวัดแพร่จึงได้นำเยาวชนแกนนำจาก 13 โรงเรียนในจังหวัดจำนวน 80 คน เข้าร่วมกิจกรรมยุวสิงห์มหาดไทยร่วมใจต้านยาเสพติด ซึ่งจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 3 ภายใต้โครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เพื่อสร้างเครือข่ายเยาวชนแกนนำในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาทักษะความเป็นผู้นำ ทักษะการสื่อสาร และปลูกฝังจิตสำนึกจิตอาสาให้แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงสร้างโอกาสทางการศึกษาและกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพคนไทยให้สอดคล้องกับสังคมยุคใหม่ โดยได้มีการอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้ การออกแบบกิจกรรมรณรงค์เชิงสร้างสรรค์เพื่อต่อต้านยาเสพติด ซึ่งกิจกรรมการสร้างแกนนำเยาวชนครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดและทักษะชีวิต เพื่อป้องกันการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนจะเป็นผู้นำในการรณรงค์และขยายผลในชุมชนของตนเอง พร้อมทั้งมุ่งสร้างกระแสการมีส่วนร่วมของสังคม ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ชนะเลิศการประกวดยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 ของสำนักงานคปภ.ระดับจังหวัด นางดวงสมรจันเสนาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จังหวัดแพร่ในฐานะประธานคณะกรรมการการตัดสินการประกวดระดับจังหวัดจังหวัดแพร่ตามโครงการยุวชนนักศึกษาประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.ได้จัดการประกวดยุวชนนักศึกษาประกันภัยรุ่นใหม่ปี 2568 จังหวัดแพร่ซึ่งดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วในห้วงเดือนกรกฎาคม 2568 ในการขับเคลื่อนการเสริมสร้างความรู้ด้านการบริหารความเสี่ยงและการประกันภัยสู่เยาวชนไทยโดยคณะกรรมการตัดสินระดับจังหวัดแพร่ได้ดำเนินการพิจารณาผลงานในระดับจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมีเกณฑ์การตัดสินพิจารณาจากการจัดกิจกรรมบูตแคมป์ในโรงเรียนอาทิการอบรมให้ความรู้ด้านประกันภัยแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการบูรณาการความรู้ประกันภัยสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้การสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านประกันภัยการเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนและแนวทางต่อยอดกิจกรรมให้เกิดความยั่งยืนสำหรับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดแพร่ได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่และเป็นตัวแทนเข้าสู่การประกวดในระดับภาคของสำนักงานคปภ.ภาค 1 เชียงใหม่โดยมีผลการประกวดคือรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนฝางชนุปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่โรงเรียนแม่เจดีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์สพฐ.เตรียมปรับรูปแบบการสอนประวัติศาสตร์ให้เน้นคิดวิเคราะห์แทนท่องจำว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการปลูกฝังความรักชาติในเด็กและเยาวชนมาโดยตลอดไม่ใช่เพียงการเริ่มเพิ่งดำเนินการแต่เป็นภารกิจที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยเน้นการเรียนการสอนประวัติศาสตร์โดยจะต้องปรับให้สอดคล้องกับยุคสมัยมุ่งเน้นการคิดวิเคราะห์และความเข้าใจลึกซึ้งไม่ใช่เพียงการท่องจำเช่นการเรียนรู้เหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ควรตั้งคำถามให้เด็กได้วิเคราะห์ว่าเหตุใดจึงเกิดขึ้นปัจจัยที่นำไปสู่การเสียกรุงคืออะไรและมีบทเรียนอย่างไรมากกว่าการจำเพียงปีพ.ศ. หรือพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ซึ่งเรื่องนี้ได้เน้นย้ำให้ครูทุกคนปรับวิธีการสอนแล้วส่วนการปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนในขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการปรับปรุงทั้งหนังสือเรียนตำราเรียนและแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้สอดคล้องกับแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงวิเคราะห์เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้เรียนพร้อมกับการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยและตอบโจทย์การเรียนรู้ของศตวรรษที่ 21 เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นการนำวิชาประวัติศาสตร์มาใช้เป็นเกณฑ์การสอบเข้าศึกษาต่อว่าขณะนี้มีความเข้าใจผิดว่าจะมีการเพิ่มวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาใหม่ในการสอบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่จะเป็นการเพิ่มสัดส่วนของเนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์ในข้อสอบรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเท่านั้นส่วนการนำวิชาประวัติศาสตร์มาใช้เป็นเกณฑ์การคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานั้นยังต้องหารือร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก่อน ประเทศไทยเดินหน้าสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมในเวที AP Forum นายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับมอบหมายจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงให้ทำหน้าที่หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมระดับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านสิ่งแวดล้อมภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกของโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติสมัยที่ 6 หรือ AP Forum พร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมมลพิษกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและกองการต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวโดยมีรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูงจากกว่า 41 ประเทศเข้าร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและหารือแนวทางความร่วมมือในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในระดับภูมิภาค ในโอกาสนี้นายนราพัฒน์ได้กล่าวถ้อยแถลงยืนยันเจตนารมณ์ของประเทศไทยในการเดินหน้าส่งเสริมความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมโดยประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องระบบนิเวศและกำหนดนโยบายภายใต้ BCG Model มุ่งเน้นการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำการแก้ปัญหาด้วยธรรมชาติและการลดมลพิษให้เหลือศูนย์โดยมีเป้าหมายสำคัญได้แก่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ 30-40 ภายในปีค.ศ. 2030 และบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีค.ศ. 2050 การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีค.ศ. 2065 นอกจากนี้ไทยยังคงยึดมั่นในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพภายใต้กรอบคุนหมิง Montreal Global Biodiversity Framework รวมถึงผลักดันการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อติดตามการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในการนี้หัวหน้าคณะผู้แทนไทยได้เชิญชวนประชาคมโลกร่วมมือกันด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเสริมสร้างศักยภาพและการจัดหาแหล่งทุนเพื่อเผชิญวิกฤตสิ่งแวดล้อมร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืนยืดหยุ่นและครอบคลุมสำหรับทุกคน
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทย ที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ นำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรัก แสดงออกถึงความจงรักภักดี และรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงิน สคง. ธนาคารแห่งประเทศไทย ตอน โทษธนบัตรปลอมและเงินรางวัล แม้โอกาสตี้เฮาจะได้ฮับธนบัตรปลอมมีน้อยมาก แต่หากว่าเฮาพลาดได้ฮับธนบัตรปลอมมาแต๊ๆ แล้ว สิ่งตี้ควรทำและจ๋ำหื้อขึ้นใจ๋ก็คือ บ่ดีนำธนบัตรปลอมนั้นไปใจ๊ต่อโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะได้รับความผิดตางกฎหมาย มีโทษทั้งปรับและจำคุกสูงสุดถึง 15 ปี๋ ตางตี้ดี ควรนำธนบัตรปลอมไปมอบหื้อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ธนาคาร เพราะธนบัตรปลอมเป๋นสิ่งบ่มีค่า จะได้บ่ไปสร้างความเดือดร้อนหื้อกับผู้อื่น และยังเป๋นก๋านจ้วยฮักษาความเจื้อมั่นในระบบเงินตราของประเทศแหมตวย นอกจากนี้ ตางก๋านได้ตั้งเงินสินบนนำจับแก่พลเมืองดี ตี้แจ้งเบาะแสแหล่งผลิต หรือแหล่งจำหน่ายธนบัตรปลอม จนนำไปสู่ก๋านจับกุมผู้กระทำความผิดไว้สูงสุดถึง 100,000 บาทเลยนะเจ้า ส่งเสริมความฮู้ ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดย สคง. ธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนงดเหล้าเข้าพรรษา
เฮีย ขอเหล้าสองขวด โซดาสอง น้ำแข็งหนึ่ง
ไอ้ยา เอ็งไม่รู้อะไรซะแล้ว วันนี้เป็นวันอะไร
ถามได้ ก็วันพฤหัสไงเฮีย เร็วๆ ผมจะไปทำธุระต่อ
ก็วันเนี้ยเป็นวันเข้าพรรษาไง ข้าจะขายเหล้าให้เอ็งได้ยังไง แล้วก็ติดคุกกันพอดี
วันเข้าพรรษาแล้วไงเฮีย เกี่ยวอะไรกับผมจะกินเหล้า
ตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้กำหนดให้ห้ามขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในวันสำคัญทางศาสนา ทั้งในเรื่องการจำหน่ายและการดื่มในสถานที่ห้าม รวมถึงผู้ประกอบการร้านอาหาร ร้านค้า และสถานบริการทุกประเภทที่กำหนด ให้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ ทั้งการขายส่งและขายปลีกทั่วประเทศ ยกเว้นการขายเฉพาะร้านค้าปลอดอากรภายในอาคารสนามบินนานาชาติ หากใครฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับเงินไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำคุกและปรับเงินค่ะ
ไล่ยิงเลี้ยวใช่ไหม แม่วังพระแท้ๆ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
ตุ๊กข์ฮ้อน นอนก็บ่หลับ ขยับไปตางใดก็เจอก้าปัญหา บ่ว่าจะเป๋นเรื่องน้อยหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเป๋นปัญหาตางกฎหมาย อัยการจ้วยได้ หากท่านมีปัญหาต้องก๋านคำแนะนำและจ้วยเหลือตางกฎหมาย ปรึกษาได้ตี้สำนักงานอัยการทั่วประเทศ หรือสายด่วนปรึกษากฎหมาย 1157 สำนักงานอัยการสูงสุด ตี้เปิ้งด้านกฎหมายของรัฐและประชาชน
มาติดตามสภาพอากาศประจำวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่ 2 เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2568 ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันเคลื่อนที่ตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยวันที่ 30 สิงหาคม จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จะมีอิทธิพลของพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2568 ที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมต่อเนื่อง ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง อนึ่ง เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกา มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.5 องศาเหนือ ลองติจูด 113.5 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม และประเทศลาวตอนบน ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม 2568 พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ทัศนวิสัย 6-10 กิโลเมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้ วัดได้ 30.7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้ วัดได้ 23.5 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 36 นาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 5 นาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น การใช้กฎหมายเพื่อผดุงรักษาความยุติธรรมให้ได้แท้จริงนั้น ต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมตามเหตุตามผลตามความเป็นจริง โดยไม่สวนทางกับศีลธรรม จริยธรรม และมนุษยธรรม ถ้าทำได้ดังนี้ก็จะธำรงความยุติธรรมอันเป็นรากฐานสำคัญแห่งความสงบสุขของประเทศได้สำเร็จสมบูรณ์ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธนชัย สุวรรณกาศ อ่าน